เศษ140ส่วน2564 มหามรรคาเทียบเทียมฟ้าเล่ม 5 แรงเอจิงจิ๋วที่สามารถเอาชนะหมากล้อมถงเอียนได้แต่เจ้าล่าเยี่ยกลับโดนลอบสังหารทำให้ต้องถอนตัวจากการประลองมรรควิถีของงานชุมนุมดอกเหมย จึงทำให้จิงจิ๋วต้องไปยังแดนหิมะเพื่อเข้าร่วมการประลองมรรควิถีแทนเธอเรื่องราวในเล่มนี้ถือว่าพลิกจนคาดไม่ถึงสมกับเป็นผลงานของมาวนี่จริงๆที่จะทำให้เราต้องรู้สึกประหลาดใจเวลาอ่านเสมอ ในเล่มนี้ถึงแม้จะมีฉากต่อสู้ที่น้อยลงไปกว่าเล่มที่แล้วแต่ก็ถือว่าสนุกใช้ได้พร้อมทั้งมีการเปิดเผยถึงปริศนาบางอย่างที่ถึงแม้เราจะคาดเดาไว้ในใจแต่ไม่กล้ามั่นใจเล่มนี้ก็พอจะเดาได้ราวๆเกือบ 100% แล้วถึงตัวตนของพระเอกว่าเป็นใครมีสปอยใครไม่อยากทราบข้ามไปครับ ในการประลองมรรควิถีของงานชุมนุมดอกเหมยในปีนี้จัดขึ้นที่แดนหิมะจิงจิ๋วพระเอกที่เป็นตัวแทนของเจ้าล่าเยี่ยน่าจะนางเอกสำนักเขาเขียวต้องเดินทางขึ้นเหนือไปร่วมการประลองที่แดนหิมะ แต่เขาถึงจะทำคะแนนได้เป็นอันดับหนึ่งกับต้องพบกับลางสังหรณ์บางอย่างหลังจากที่ช่วยไปเจ้าบุตรสาวเจ้าสำนักส่วนกลางและพวกจสัตว์อสูรที่ดูร้าย จิงจิ๋วจึงได้ทำการรวบรวมกลุ่มผู้เข้าประลองมรรควิถีทั้งหมดไว้และส่งสัญญาณขอให้กรรมการยกเลิกการประลองแต่กลับไม่ได้รับการยอมรับเขาจึงใช้อำนาจของอาจารย์อาสำนักเขาเขียว สั่งให้ศิษย์สำนักเขาเขียวทั้งหมดถอนตัวรวมทั้งศิษย์สำนักกังสดาลและสำนักห้วงน้ำใหญ่ที่มีความสัมพันธ์กลับสำนักเขาเขียวถอนตัวด้วยถึงแม้ศิษย์ในสำนักทั้งสามจะไม่ยินยอมก็ตาม แต่ก็มีศิษย์ของสำนักกระบี่ประจิมสำนักคุนลุ้นตลอดจนผู้บำเพ็ญเพียรวัยเยาว์มากมายไม่ยอมถอนตัวจึงเลือกที่จะมุ่งหน้าต่อไปไปเจ้าที่เลือกจะเชื่อการตัดสินใจของจิงจิว แม้เธอจะไม่มุ่งหน้าต่อไปแต่ก็จำใจต้องอนุญาตให้ศิษย์ในสำนักศูนย์กลางที่ต้องการประลองต่อมุ่งหน้าต่อไปแต่ไม่นานท่ามกลางกลุ่มคนที่รอคอยก็พบยังเรือกระบี่ของสำนักเขาเขียวมารับทุกคน ทำให้ศิษย์ส่วนมากที่รังรออยู่ข้างจิงจิ๋วจำต้องขึ้นเรือกลับไปมีเพียงแต่จิงจิ๋วกับไปเจ้าที่หลงรักเขาเท่านั้นที่รั้งอยู่ ต่อมาไม่นานก็เกิดหมอกน้ำแข็งตลอดจนสัตว์อสูรมากมายที่มุ่งหน้าเข้าสู่ส่วนลึกของแดนหิมะทำให้ผู้คนที่มุ่งหน้าต่อไปต้องล้มตายทำให้เหล่ายอดฝีมือต่างๆคิดที่จะมุ่งหน้าเข้าไปในแดนหิมะเพื่อช่วยเหลือทุกคน แต่กลับโดนดาบศักดิ์สิทธิ์พระของวัดเกิดผลที่เข้าสู่ทางโลกฝึกวิชาดาบของนิกายดาบวายุกลับใช้พลังดาบขวางทุกคนไม่ให้เข้าไปเพราะจักรพรรดิหญิงแห่งหิมะน้ำแข็งในยามนี้กำลังจะคลอดบุตร จึงเป็นสาเหตุทำให้เกิดหมอกน้ำแข็งและสัตว์อสูรมากมายพากันรายล้อมหากทำให้จักรพรรดิหญิงแห่งหิมะน้ำแข็งในยามนี้โกรธอาจทำให้คนครึ่งแผ่นดินต้องตายได้ ทางด้านจิงจิ๋วที่คล้ายคาดเดาว่านี่อาจเป็นอุบายของศิษย์พี่เขาจึงมุ่งหน้าต่อไปด้วยความอยากรู้และได้ทราบถึงสาเหตุแล้วแต่อยู่ๆป้าหยกของลั่นไหวหนันศิษย์พี่ไปเจ้ากลับส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือมา จิงจิ๋วจึงได้แต่นำพาไปเจ้านั่งบนกระบี่บินของเขามุ่งหน้าตรงไปก่อนที่จะพบหนอนหิมะขนาดยักษ์และลั่นไหวหนันที่อยู่ในท้องของหนอนหิมะอีกตัวที่เสียชีวิตแล้วในถ้ำ จิงจิ๋วจึงเข้าไปต่อสู้กับหนอนหิมะยักษ์โดยให้ไปจะรีบไปช่วยลั่นไหวหนันในถ้ำก่อนแต่สิ่งที่คาดคิดไม่ถึงก็คือลั่นไหวหนันที่ได้รับการช่วยเหลือจากไปเจ้ากลับลอบทำร้ายเธอจนโอสถทองในกายแตกร้าว เพียงเพราะเขาต้องการสัญจรหยกหมื่นลี้เพื่อใช้ในการหลบหนีก่อนที่ไปเจ้าจะโยนสัญจรหยกหมื่นลี้ให้กับอีกฝ่ายด้วยความผิดหวังลั่นไหวหนันที่พบยังจิงจิ๋วจัดการกับหนอนหิมะยักษ์ได้แล้วเข้ามาในถ้ำจึงลอบโจมตีจิงจิ๋วก่อนใช้สัญจรหยกหมื่นลี้หลบหนีไปพอพบจิงจิ๋วไปเจ้าจึงมอบสัญจรหยกหมื่นลี้อีกอันที่เธอมีให้กับเขาเพื่อให้จิงจิ๋วสามารถหลบหนีไปได้ เพราะเธอที่โอสถทองโดนทำลายไม่สามารถถ่ายทอดยานให้หยกสัญจรหมื่นลี้ทำงานได้แต่จิงจิ๋วกลับปฏิเสธเขาเพียงส่งจิตกระบี่ออกไปเจรจากับจักรพรรดิหญิงแห่งหิมะน้ำแข็งเพื่อขอออกไปจากแดนหิมะ แต่จักรพรรดิหญิงแห่งหิมะน้ำแข็งที่เพิ่งคลอดลูกครั้งแรกที่จดจำได้ว่าจิงจิ๋วคือใครเกิดความระแวงในตัวเขาไม่ยอมให้เขาคาดสายตาจากการเฝ้าระวังอย่างเด็ดขาด จึงทำให้จิงจิ๋วกับไปเจ้าต้องหลบอยู่ภายในถ้ำท่ามกลางหมอกน้ำแข็งของแดนหิมะต่อไปจนกว่าจักรพรรดิหญิงแห่งหิมะน้ำแข็งจะคลอดบุตรจิงจิ๋วจึงได้ถ่ายทอดพระคัมภีร์มุกแดงชาติของวัดเกิดผล ให้ไปเจ้าเข้ายานเพื่อรักษาโอสถทองในกาย ไปเจ้าที่ได้รับการถ่ายทอดพระคัมภีร์มุกแดงชาติจึงเข้ายานหลับไหลไปในทันที ส่วนจิงจิ๋วจึงได้แต่รั้งอยู่เป็นเพื่อนเธอภายในถ้ำ ทางด้านลั่นไหวหนันที่รอดชีวิตกลับบอกทุกคนว่าจิงจิ๋วยอมต่อสู้กับหนอนหิมะอย่างไม่กลัวตายเพื่อทำให้เขาสามารถรอดมาได้จึงทำให้เจ้าล่าเยี่ยกับกู้ชิงลูกศิษย์พระเอกไม่เชื่อถือเพราะว่า จิงจิ๋วเป็นคนที่กลัวตายเป็นอย่างยิ่ง เจ้าล่าเยี่ยได้ไปพบกับดาบศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้อีกฝ่ายร่วมกับยอดฝีมือมากมายร่วมกันสังหารจักรพรรดิหญิงแห่งหิมะน้ำแข็ง แต่กลับโดนปฏิเสธ เพราะอาจทำให้ผู้ฝึกยานมากมายต้องตายไปด้วย อีกทั้งเจ้าล่าเยี่ยยังได้พบกัวตง ศิษย์สำนักจันวารีที่ชนะการประลองพิน อยู่ที่นั้นด้วยดอกจันซึ่งกัวตงคล้ายกับเป็นยอดผู้ฝึกยานในอดีตปลอมตัวมา ทั้งยังรู้จักกับดาบศักดิ์สิทธิ์และจิงหยางจินหยิน อาจารย์อาเจ้าสำนักเขาเขียว อดีตผู้ครองยอดเขาสุดปลายเทพ ผ่านไป3 ปีเจ้าล่าเยี่ยกับกู้ชิงได้ลงจากเขาสุดปลายเทพ แล้วปล่อยข่าว ต้องการหญ้าซำเชงที่เป็นยาในการฝึกหัดวิชาก้าว ตายก่อนที่จะเข้าสู่ขั้นท่องไพรสนของเจ้าล่าเยี่ย ทั้งยังให้ร้านรัตนพฤกษ์ร้านประมูลที่อยู่ภายใต้ยอดเขาสุดปลายเทพ เอาหญ้าซำเชงที่เธอเตรียมไว้ไปปล่อยให้กลับหอเลอค่า ร้านประมูลอีกแห่ง เพื่อวางแผนบางอย่างเจ้าล่าเยี่ยยังได้เข้าพบหูกุ้ยเฟย เพื่อต้องการข่าวของลั่นไหวหนันจากอีกฝ่าย แต่ในระหว่างกลับออกมาฮ่องเต้ได้ให้ขันทีนำกระบี่แรกเริ่มของ1 ใน 3ผู้เร้นกาย คนที่โดนสำนักเขาเขียวออกค่ายกลสังหารโจรต้องหลบซ่อนตัวเทพเซียนแห่งทะเลใต้มาให้เธอยืมใช้ในการลงมือสังหารลั่นไหวหนัน พอข่าวของย่าซัมเชงถูกปล่อยออกไปกับมีคนของสำนักเหมันต้องการเข้ามาช่วงชิงที่หอเลอค่า ลั่นไหวหนันที่เข้ามาช่วยเหลือกับต่อสู้กับผู้อาวุโสของสำนักเหมันได้รับบาดเจ็บจนต้องไปรักษาตัวที่หมู่ตึกแห่งหนึ่ง เจ้าล่าเยี่ยกับกู้ชิงจึงไปที่หอเลอค่าเพื่อรอคอยการประมูลย่าซัมเชงตามแผนก่อนที่จะถึงเวลาประมูลเธอจึงลอบออกไปเพื่อสังหารลั่นไหวหนัน แต่ในเวลาเดียวกันก็ได้พบกับหลิวสือซุยเด็กรับใช้และศิษย์พระเอกที่มาลอบสังหารลั่นไหวหนันตามแผนการของลั่นไหวหนันกับพวกที่ต้องการสร้างชื่อเสียงให้กับลั่นไหวหนันและต้องการให้พนาไม่แก่เฒ่า องค์การนักฆ่าเชื่อใจยังหลิวสือซุยในเวลาเดียวกันแต่สิ่งที่คาดคิดไม่ถึงก็คือหลิวสือซุยกลับฉวยจังหวะนี้ลงมือสังหารลั่นไหวหนันจริงๆเพราะเขาก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ทราบถึงนิสัยของจิงจิ๋วเป็นอย่างดี จึงเปิดโอกาสให้เจ้าล่าเยี่ยสามารถใช้กระบี่แรกเริ่มตัดคออีกฝ่ายได้ หลังจากที่เจ้าล่าเยี่ยกับหลิวสือซุยกลับไปปรากฏว่าในร่างของลั่นไหวหนันที่โดนตัดคอกับมีทารกแรกเกิดออกมา ก่อนที่ทารกแรกเกิดของลั่นไหวหนันจะกลับไปยังถ้ำเพื่อซ่อนตัวกลับโดนทงเอียนศิษย์น้องของลั่นไหวหนันมือหมากอันดับหนึ่งของแผ่นดินที่รอคอยอยู่เพื่อสังหารเขาเพราะว่าทราบดีว่าเขาเป็นคนที่ทำร้ายจิงจิว คาดาดานิสัยของพระเอกจากการประลองหมากกันวันต่อมากรมสถิตธรรมสำนักมือปราบของเทพธานีที่รับผิดชอบคดีการตายของลั่นไหวหนัน ได้ทำการเชิญผู้อาวุโสสูงสุดของอารามจันวารีมาทำนายถึงสาเหตุการตายของลั่นไหวหนันพบว่าผู้สังหารใช้เพลงกระบี่ของสำนักเขาเขียวมีวิชาไฟปีศาจและใช้กระบี่แรกเริ่มทุกคนจึงลงความเห็นว่าเป็น หลิวสือซุยที่เป็นศิษย์ทรยศของสำนักเขาเขียวจึงได้ออกประกาศตามจับเขาออกไปทั่วล่าทางด้านศิษย์ของสำนักเขาเขียวที่ร่วมวางแผนในครั้งนี้ เพื่อจะสร้างความเชื่อใจของหลิวสือซุยและสร้างชื่อเสียงให้กับลั่นไหวหนันคือกัวหนันซานกู้หานหมาหัวเอวสงซาและพวกต่างเข้าสารภาพผิดกับอาจารย์ที่ร่วมในการวางแผนจนเกิดการผิดพลาดขึ้น จึงได้รับโทษให้เข้ากักตนทางด้านหลิวสือซุยที่ได้รับความเชื่อใจจากพนาไม่แก่เฒ่าก็ได้พบกับผู้นำของพนาไม่แก่เฒ่าทำให้ทราบว่าอีกฝ่ายคือ1ใน3คู่เร้นกายซีอองซุนราชนัดดาตะวันตกผ่านไปอีก3ปี6ปี ถึงงานชุมนุมดอกเหมยอีกครั้งหมอกหิมะได้สลายไปกู้ชิงกับหยวนชวีศิษย์ของเจ้าล่าเยี่ยได้เข้าร่วมการประลองมรรควิถีที่แดนหิมะอีกครั้งหนึ่งพวกเขาทั้งสองและเหล่าผู้ฝึกยานวัยเยาว์ทั้งหลายได้ออกเดินทาง เพื่อตามหายังข้าวของของผู้เสียชีวิตและเก็บอัฐิกระดูกจากการเสียชีวิตในครั้งที่แล้วซั่งว่านซูศิษย์สำนักส่วนกลางที่ใช้ป้ายชีวิตของไปเจ้าสามารถนำพาทุกคนไปยังถ้ำที่ทั้งสองโดนกลบฝังอยู่ กู้ชิงกับซั่งว่านซูจึงใช้กระบี่บินขุดเจาะน้ำแข็งลงไปก่อนที่จะได้รับความช่วยเหลือจากผู้ฝึกยานมากมายจนทำให้พบปากถ้ำและเห็นยังจิงจิ๋วที่กำลังนอนอยู่บนเก้าอี้หวายในสภาพที่อ่อนล้า มีเพียงกระบี่เหล็กที่มีเปลวไฟลุกโชนให้ความอบอุ่น เมื่อซั่งว่านซูเข้าไปในถ้ำจึงพบกับไปเจ้าที่อยู่ในรังไหมเพื่อฝึกวิชา ต่อมาอีก2 วันพอไปเจ้าออกจากรังไหมพร้อมกับโอสถทองที่สมบูรณ์พร้อมถึงขั้นสุด ทุกคนจึงเดินทางออกมาจากแดนหิมะ แต่ถงหลูที่ลั่นไหวนั้นเคยช่วยชีวิตเขาไว้เมื่อ6 ปีก่อนพอจะทราบอะไรแล้วได้จะมาขอท้าประลองกับจิงจิ๋วที่สำนักเขาเขียวในภายหลังเมื่อเขาหายดี ด้านศิษย์พี่จิงจิ๋วก็พอที่จะคาดเดาถึงตัวตนที่แท้จริงของจิงจิ๋วได้แล้วว่าเขาคือใคร เมื่อจิงจิ๋วกับกู้ชิงและหยวนชวีกลับถึงสำนักเขาเขียวเป็นเวลาเดียวกับที่เจ้าล่าเยี่ยที่สำเร็จขั้นท่องไพรสนได้ออกจากการกักตัวฝึกวิชาพอดี วันต่อมาจิงจิ๋วได้พาเจ้าล่าเยี่ยไปยังยอดเขาบึงเขียวคราม เพื่อพบกับหลิวอาต้าแมวขาวเทพพิทักษ์แห่งเขาเขียวพูดขาวคิดพาตัวมันกลับไปที่ยอดเขาสุดปลายเทพด้วย